โดนด้วยเหรอ <laughs> ตัวแรกแต้มแรกไม้แรกครับ โอ้โดนครับผม โอ้โห ไม้ที่สองตัวที่สองตามมาแล้วครับ โดนโดนนี่พี่ปลาอะไรวะ เฮ้ย แล้วโอ้ ได้แล้ววะ เจได้มาอีกหนึ่งตัวครับผมนุ่น ได้เรื่อยๆนะครับ เจเอาโดนอีกแล้ว <laughs> มารัวๆโอ้โห สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลานะครับผม ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงสี่สิบนาทีนะครับช่วงเย็นอีกแล้ว ก็มาตกชิงหลิวครับผมที่ใหม่ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้มานั่งตกเหมือนกัน หนีลมพายุครับผม ไม่ทันนะครับกลับบ้านนี่เปียกปอเลยแล้วก็เต็มไปด้วยเอ่อ ขี้ฝุ่นนะครับโอ้โห เต็มหูเต็มตาไปหมด ก็วันนี้ก็ขมุกขมวยอีกแล้วนู่นนะ ข้างบน <laughs> ข้างล่างไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ก็เหยื่อก็ยังใช้เป็นของเมื่อวานอยู่นะครับผมไปครับวันนี้เดี๋ยวลุยกันเลย ว่าจะมาหรือไม่ครับผม ตกกันสองคนเหมือนเดิมครับ วันนี้ดูเงียบๆนะครับมีตกหน้าดินตรงนู้นแค่สองคนนะครับผม ไปครับไปติดตามรับชมกันเลยครับผม ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อๆไปของตาปอง ไปครับผมวันนี้ลุย โอเคครับผมตอนนี้ก็สี่โมงเจ็ดห้าสิบแล้วครับ เตรียมอุปกรณ์เซตไปที่เรียบร้อยนะครับ ตาปองก็จะนั่งโต๊ะตรงจุดเมื่อวานนี้นะครับผม ส่วนแม่บ้านก็ทัดไปเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือไม่นะครับผม อากาศตอนนี้ก็อบอ้าวนะครับ โอ้ยมีตัวมากินครับมีตัวมามามานั่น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  หมายแรกเริ่มมาเข้าเหยื่อเราแล้วครับ โดนด้วยเหรอ <laughs> ตัวแรกแต้มแรกไม้แรกครับผม โอ้โหยังไว โอเค มันมัน ไม้ที่สองลงไปครับวันนี้อากาศ ปิดแต่ว่าน้ำก็นิ่งดีนะครับยังไม่มีลมครับช่วงนี้ เอาอีกแล้วครับเริ่มมีตัวเข้าอีกแล้ว โอ้โดนครับผม โอ้ โอ้โอ้ ไม้ที่สองตัวที่สองตามมาแล้วครับ แจ๋ว โอเคครับไม้ที่สามลงต่อเนื่องครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วค่อยๆพาวะ อุ้ยลุด อุ้ยยกทุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย เริ่มพลาด เหลือขนมปลานะครับใช้ได้ดี เหนียวดีครับผม รุ่นไหนวะเอ้ยต่อ โอ้ยพาเขาต่อ โอเคครับผมกู้ได้แล้วนะครับนี่ พาไปติดต่อที่เขาเคยติดกันอยู่ครับผม <laughs> กู้มาเป็นยวงๆเลย โอเคลุยต่อครับ ไม่รู้ปลาออกไปยังลุยน้ำ ยังเข้ามาเรื่อยๆนี่ ร้อนตะแทะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุด โอ้ยลุยไม่โดน จมหายแวบไปเลย เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้ว โอ้ยยังวะ โอ้ยน่ะ ถอนแล้วก็ยังไม่ได้อีก มันพาจมไปแล้วก็ปล่อยถอนขึ้นมา อุ้ย กินอยู่เรื่อยๆนะครับผม โดนโดนนี่ให้ปลาอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห กินที่สุด ผ่อนเบาๆ ค่อยไปแล้ว โอ้โห พลาด โอ้ยรอแบบใจเย็นเลยนะดิ ยังวะ ผ่ามิดไปแล้ว ไอ้ก่อน หืม ถอนขึ้นนะครับ โดน โอ้โหพาจมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โหเฮ้ยปลาแก้มช้ำ กินอะไร แม่บ้านก็ได้อยู่เรื่อยๆนะครับผม อุ๊ยเอา โดน ลงปุ๊บเอาปั๊บ หนึ่งแต้มครับตะเพียนครับผม วันนี้ไซส์ไม่เหมือนเมื่อวาน โอ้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 โห ตามมาติดๆครับผม มาเรื่อยๆครับผม ก็ปลาเข้าเรื่อยๆนะครับเป็นทั้งปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับแก้มช้ำบ้าง โอ้โหลากว่ะ ไม่ยอมยก โอ้โหน่ะ ยกว่ะ เอ๊ะ ผมซูมทุ่นกันนะครับ ดูสิ การจะเป็นยังไง ไปแล้ว ไปแล้วครับ เหลือ ค่อยๆยกนะครับ ขึ้นมาครึ่งข้อครับผม โอ้ยหลุดว่ะ โอ้ย ค่อยๆไปแล้ว เฮ้ยยกเบาๆโอ้ยหลุดอีกแล้วเอ๊ะ โอ้ เอาไง เฮ้ยยัง ค่อยๆจมไปเรือไป โอ้ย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  ยังนะครับยังเห็นปลาอยู่อ่ะ เอาไงเอาไง โอ้โหลูกปลาอะไรเดินกิน <laughs> ไม่บานได้เยอะเรื่อยๆนะครับผม แต่ปองนี่วัดยังไม่โดนเลยช่วงนี้ นะ เอาไงนะเอางั้นนะ เอาไง โอ้โห กระดาษกดแล้วแหละ อืมอืมอืมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กินแปลกๆแบบนี้ อีกแล้วนี่ไงปลาอะไรแล้วนี่โห
พร้อมกันเลย
อืม <laughs> เจ๊ก็ได้ไงโอ้ เออดีได้ปลาคู่นู่น <laughs> เจ๊ยกดูดิ <laughs> โอเค โอ้โห กินแปลกๆหลายรูปแบบนะครับผม จับจังหวะเอาเองนะครับ เทคนิคเทคโนอะไรแล้วแต่เลยเอาเยอะนะนะดูสิ เหลือไว้สองข้อสี่ แค่ขยับซับก็พิษนะครับ เอาไงนั่นไง ยก ยกมาสามข้อครึ่ง โอ้โห เอ๊ะ โห ถึงพุพาจวดไปน้อยเลย โอ้
รอบ
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ เอ๊ะ
การรูดเอง
ถอนถอนโอ้โห น่ะถอนก็ไม่ได้น่ะ เอ๊ะ โอ้โห โอ้โหน่ะ หลุด ค่อยๆโอ้ยหลุด ถอนยังสวย เจ๊ได้มาอีกหนึ่งตัวครับผมนุ่น ได้เรื่อยๆนะครับ ของเรามันทำ โอ้โห หาอีกแล้ว หาเรื่อยๆนู่น <laughs> โอ้ยตะปองยังไม่ได้เลยวะ อ่ะลองครับผม อ่านี่แหละ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ โอ้โหเฮ้ยของตัวเองเฮ้ย โอ้ยหลุดมือหลุดมือ โอ้ได้อีกแล้วอีกหนึ่งตัว อย่างคอครึ่งนะครับเด้งขึ้นเด้งลง น่าโห มารัวๆโอ้โหได้อยู่เรื่อยๆรถเจ๊กู เจ๊ก็โดนอีกแล้วโอ้โห มารัวๆหาตั้งยี่เลย โอ้โหหากันแค่สามเมตร โอ้โห แล้วก็จะค่อยโน้มตัว อ่ะโอเคครับพร้อมตอนนี้ก็มาสรุปผลงานกันนะครับ ก็ตะปองได้อยู่ไม่กี่แต้มเอง <laughs> ห้าหกแต้ม ส่วนแม่บ้านโอ้โห พักหลังมาวัดเอาวัดเอาเลยนี่ โอ้ สิบกว่าแต้มโอ้โห เออ ผมอ่านเอาช่วงหลังๆนะครับแล้วก็ว่าปลาไม่กินนะครับนั่งบนอยู่นั่นแหละ โอเคครับผมวันนี้ก็ถือว่า ปลาเข้ากินเยอะเรื่อยๆนะครับก็เราก็วัดไม่ติดกันเอง ผลงานก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตะปองกันด้วยครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ